ครับผมจานเราตีเขาแล้วนะครับเนาะเอาใส่เลยจานอู้ อู้ เขาแห้งแล้วแมันวะนี่ เนาะพี่น้องเนาะ แม้กระทั่งตีเขาอ่ะ ก็ยัง อ่าเกี่ยวตีมือเนาะครับเนาะบ่ใส่รถเกี่ยว เกี่ยวกับเกี่ยวมือครับผม เอาหัวมันปลานะพี่น้องเนาะไปเบิ่งการตรวจกัน สวัสดียามแลงครับผมพี่น้องโอ้ยยังไออยู่ครับผม บ้านสวงเลย บรรยากาศยามแลงนะครับเนาะพี่น้องเนาะต้องมือสั่นๆคือกับบ้านได้ถอนครับผม มาให้เหยื่อปลาครับ บรรยากาศยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ สดชื่นเสมอ ไปครับพี่น้องไปให้ ซานี่ครับ <coughs> ความสุขอยู่รอบตัวเรา ถึงจะไม่มี อะไรแน่นอน แต่ มันคือความสุข สักวัน พี่น้องจะเห็น บ่าวน้อง ในรูปแบบ พอเพียงนะครับพี่น้องเนาะช่วงแรกๆนี่ก็ สะสมทุนไปก่อนเรื่อยๆครับผม อืม สะสมทุนไปก่อน มองกายอาจจะว่าโอ้ เฮ็ดจังไดวะ เฮ็ดตั้งหลายปีแล้วคือบ่สำเร็จบ่หยังพอเทื่อ โอ้คิดว่าซั่นกะ คุยกันยากครับผม ว่า การเกษตรนี่เนาะ บ่แม่นว่า อ่าอยู่ซื่อเลยบ่มีหยังเลยแล้วก็สิเฮ็ดได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องอาศัยลงแรงแล้วก็ทุน แล้วก็ใช้เวลาอย่างต่ำนะครับผม อย่างต่ำนี่หกปีครับผมสมบูรณ์แบบหมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่ครับพี่น้องพายปลาอยู่ เนาะครับพี่น้องถ้าเป็นดินสมัยก่อนแม่นบ่ครับ ถ้าเป็นดินสมัยก่อนนี่มะพร้าวสิงามเลยครับผม นี่แหละครับผมที่ผมสะสมทุนไว้ไอ้สร้างขึ้นมา ไว้เพื่อลูกเพื่อหลานถ้าตัวเอง บ่อยู่ ก็มีลูกมีหลานได้ใช้งานครับเนาะถ้าเป็นดินแถวสหรัฐนี่ครับผม ดินเขาสิบ่ค้นหน้าดินออกเลยได้ครับผม เขาสิ นี่ก็นี่มัน ตอนแรกนี่ก็เกรดหน้าดินออก อ่าก็ถือว่าเริ่มงามแล้วเนาะพี่น้องขึ้นไปเบิ่งเทิงๆไป โอ้มือคือสั่นมาที โอ้ ไข่น้ำอะไรพี่น้อง เออมันต้องจับสอง โอ้ยพระเจ้าจอด อยู่ในแบบพอเพียงนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างสักวันหนึ่ง มะพร้าวของเรานี่ก็ได้กินแน่ได้แจกพี่น้องแน่ ถึงบ่ได้ขายก็บ่เป็นหยัง บางสิ่งบางอย่างเนี่ยแล้วก็ มีผลผลิตงอกเงยขึ้นมาแล้วครับผม หลายอย่างครับ สุขใดเล่าจะเท่าอยู่บ้านนา เพราะในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทุกสิ่งทุกอย่าง ปลาครับไปลองซ่อมมือปลา ไปเบิ่งแคนโตดมาตีเขายังบุ ปลามีทุกบ่อแล้วครับผม หลายครับ พอได้กิน มุมปีครับผมบ่ต้องไปหาซื้อเขาอยากกินก็มาตก เออเมื่อวานแหเอามาตกเบ็ดเอาครับผมก็พอได้อยู่ อืม เหม็นข้าวแล้วครับผม กินข้าวปลาออก ไปไปเบิ่งตีเขาครับผม ตีซอยเหล้า เอาแบบพอเพียงของเฮาเนาะครับเนาะ อยู่ในแบบพอเพียง ผมเป็นน้องทักทายกับบ่าวน้อง วัชรกร สอยจิตนะครับเนาะอยู่ดีมีแห่งทุกคู่นะครับผม ก็ไป ตีเขาครับผมได้ยินเสียงตุ๊บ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  ตุ๊บอยู่ไปเอา เพราะชีวิตนั้น แท้จริงสีอะไร โอ้จานหนูออกแล้วจาน แม่นมันตัวดำๆมัน เออเออเออ ฝาดมันก่อนนะ ครับผมนี่แหละครับผมสมัยก่อนเฮา จานโตดยองแล้วครับผมรู้ว่าต้องไปค้นเขาให้เล่าก่อน ไอ้กินข้าวกินน้ำแล้วอาจารย์ กินข้าวกินน้ำยัง โอ้โห ตีเขาตีเขาพี่น้อง ต้องต้องเฮาเฮาต้องตายป่ะอาจารย์
บ่เป็นเราเลย
คือเราเล่นวะ
แม่นเพราะลุงอ้วนเกิดตัวนี้เรายังเขาเรามาแต่หน้าเราขับขึ้นเหล่าเลยเด้
โอ้ครับผมเอาเอาเดี๋ยวข่อยวันหัวในปลาก่อนที่พี่คนเขาเจ้า ปลาซ่านี่จักมีอยู่เอาปลาเค็งมาปล่อย ไอ้ปล่อยย่ำได้เท่าละบาทสองบาทถือว่าคอกินไปละมั้ง
เอา เอามาผูกให้น้ำบ่
โอ้ข่อยก็ลืมอาจารย์ เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยออกมา
ไปครับเป็นไง
เข้าไปวะ เจ้าได้เข้าไปอีกบ่
แจ็คกับเบิ้งที่เขาเกือบเลี้ยวคุณละ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคนเขาก่อนตีเขาซอย <coughs> โอ้ไอเดี๋ยวไปน้องเลย ตอนนี้กำลังคนเขาฟอนเขาให้ไออาจารย์โตดูครับผม เอาครับเนาะพี่น้องความสุข อ่าบ้านนอกเราอีสานบ้านนาเราครับผม คิดถึงบรรยากาศแบบธรรมชาติแบบเก่าๆบ้านเฮาดังไฟปิ้ง เนื้อปิ้งหยังเออ ปิ้งเนื้องัวเนื้อหยังนะครับเนาะพี่น้องเออ เออ เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง ตีเขาเก็บเขาเป็นหมูจานโตดก่อน เอาเดือยางไว้ทานเนี่ย เดี๋ยวจะเอามาลงมากินอยู่นะ อืม โอ้เขาเหลือน้อยนึงสู้ๆเอาครับผม พี่น้อง